ว่าในเรื่องของพี่แจ็คสันเฮียแจ็คสันของเรานะครับ ได้เปิดโลกของแฟนคลับและโลกของพี่หมีอีกแล้วนะครับ คือเหล้าอะไรครับพี่หมีก็ไปหาข้อมูลครับ Hennessy นะครับ Hennessy คือเหล้าอะไรพี่หมีบอกเลยว่าพี่หมีไม่ได้กินเหล้าแล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่กินเหล้าแต่ว่าคนที่กินเหล้าเนี่ยก็มาแนะนำได้ว่ากินแล้วเป็นยังไงแล้วอร่อยยังไงนะครับเพราะว่า โหพี่แจ็คหวันคือยกซดอย่างนี้เลยครับ ยกซดแบบ แล้วยกซดได้เพื่อดาราอีกครับโอ้โหแบบมันคงอร่อยมากเพราะว่าดูส่วนผสมแล้วพี่หมีไปศึกษามานะมันมีของแบบบลูเบอร์รี่อะไรใบยาสูบใบผลไม้บลูเบอร์หอมหอมใบผลไม้แบบ แอลมอนด์อะไรเงี้ยคือแบบมันการ mix ที่แบบอย่างยาวนานก็ปีผลิตครั้งแรกอยู่ที่ 1870นะครับปีแบบมาโหนานมากนะครับ แล้วก็มีการวิวัฒนาการจากรุ่นสู่รุ่นเป็นการบ่มเหล้าองุ่นในไม้โอ๊กที่มีลิขสิทธิ์เป็นเฉพาะตัว แล้วก็มียอดขายอันดับหนึ่งของโลก คือเพิ่งรู้ว่าเหล้านี้คือบางทีเราอาจจะคุ้นเคยกับเหล้าอีกแบรนด์หนึ่งที่แบบมันไม่ ได้ดังมากแต่ว่าคือมันก็กินได้แต่ว่าแบรนด์นี้ก็คืออันดับหนึ่งของโลกแล้วคนกินเยอะที่สุด แล้วก็มีการแบบบอกว่าดาราหรือนักร้องฮิปฮอปเนี่ยกินมากที่สุด แล้วก็ คือกินคือมีฮิปฮอปมีงานฮิปฮอปก็คือต้องกินเหล้านี้พี่แจ็คสันก็เลยสั่งเหล้านี้เป็นวัฒนธรรมของเขานะครับผมก็คือแบบ ดังมากนะอย่างเช่น Snoop Dogg ที่คนบางคนรู้จักเนี่ยคือสั่งเหล้านี้มากินก็มีการร้องเพลงถึงเหล้าชนิดนี้ด้วยว่าโอ้โหเหล้านี้ดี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 แล้วก็มีรีวิวใน TikTok ที่พี่หมีเข้าไปดูเมื่อกี้ก็คือว่าโอ้โหเหล้าอันนี้คือคนกินเยอะมากแต่พี่คนที่ไม่กินเหล้าอาจจะไม่รู้ว่าเหล้านี้คือดีที่สุดในโลกอันดับขายยอดขายอันดับหนึ่งทั้งในจีนทั้งมาเลแล้วก็ต่างประเทศนะครับพี่แจ็คสันก็คือไม่พลาดที่จะเอามาให้ทุกคนได้ลองนะครับโหคือแบบคือกินเวลาเขาอาจจะน้อยไงมันอาจจะน้อยไงก็คือแบบ มันจริงๆมันผสมพวกมิกเซอร์ผสมพวกน้ำผลไม้หรือว่าเป็น ไอ concept แบบเหล้ากินแบบช็อตได้เลยแบบเป็นเหล้าแบบเจือจางได้นะครับ ใส่ผสมได้ต่างๆ แต่ว่าคือพี่หมีว่าคือพี่แจ็คสันเขารีบนะเขาก็เลยยกซดให้เพื่อนดาราของเขาเองนะครับ เพื่อจะได้เมาแล้วก็ไปจบงานแล้วก็ไปขึ้นเครื่องก่อนแล้วก็ไปทำงานต่อนะและที่สำคัญนะครับ ได้ข่าวมาแล้วว่าพี่แจ็คสันจะมาอีกแล้วนะครับ ใครไม่มีบัตรหรือว่า พลาดในงานที่แล้ว หรือว่ายังไงยังไม่จุใจเข้าไปตามได้ หรือเงินเหลือเนี่ยก็ไปตามเขาได้รู้สึกมันจะมาสิ้นเดือนนี้โอ้โหมาบ่อยมากนะครับ มาแบบเหมือนแค่ไปปั๊มวีซ่าเข้าแล้วก็ไปปั๊มออกมากลับมานะครับ ส่วนเหล้าอันนี้ก็คือถือว่า ถ้ามีพี่หมีโอกาสนี้ก็พี่หมีอยากซื้อมาลองตั้งเป็นกินอนุสรณ์สถานเหมือนกันว่าเหล้าที่ดีที่สุดในโลกที่ยอดขายอันดับหนึ่งโลกมันเป็นยังไงนะเพราะว่าราคาก็ เป็นเทา2ใบนะครับ แล้วก็ น่าจะพอจะซื้อไหวนะครับมันก็น่าลองเนาะเพราะว่ามันมีเนี่ยเหมือนคลิปนี้ก็จะมีหลายกลิ่นให้เลือกนะครับเห็นไม่มีขวดแบบผู้หญิงผู้หญิงนะครับ มีขวดแบบ original นะครับ แล้วก็มีหลายหลายหลายขวดนะครับ แล้วก็ คือน่ารับประทานอยู่นะครับ ก็อันนี้ก็18บวกนะครับ เด็กๆก็โตขึ้นก็ลองได้ก็ลองนะครับ แต่ว่ายังไม่18ก็คือผู้ใหญ่ก็ควรให้คำแนะนำคลิปนี้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้พี่หมีขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย